พระเจ้าที่รัก เวลานี้ลูกขอคุกเข่าลงต่อหน้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงฟังเสียงร้องที่มาจากหัวใจของลูก เวลานี้ลูกมีความทุกข์ใจอย่างที่สุด ปัญหาที่เผชิญนั้นหนักหนาเหลือเกิน ลูกขอมอบชีวิตและหัวใจที่แตกสลาย วางไว้ที่พระบาทของพระองค์ ขอพระเจ้าช่วยกู้ รื้อฟื้นลูกขึ้นมาใหม่ ขอพระเจ้าประทานกำลังใหม่ ที่จะสวมทับความอ่อนล้าและร่างกายที่อ่อนแรง ขอพระเจ้าปกป้องลูกไว้ด้วยความจริงของพระองค์ ให้ลูกมีความเชื่อ มีความหนักแน่นมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งน่ากลัวใดๆที่อยู่ตรงหน้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในลูก ช่วยให้ลูกมีความชื่นชมยินดี ท่ามกลางความเลวร้าย ลูกขอเชื่อและไว้วางใจพระองค์ ผู้ทรงรักและหวงแหนชีวิตของลูก ลูกขอประกาศถ้อยคำของพระองค์ ในมัทธิว สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบ ที่บอกว่า ถ้าท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่ง ท่านจะสั่งภูเขานี้ว่า จงเลื่อนจากที่นี่ไปที่โน่น มันก็จะเลื่อน สิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งท่านทำไม่ได้จะไม่มีเลย ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน